เก้าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมืม่อนี่หม่อีกแล้วครับคุณนายเห็ดนีหอย่างหูจากบอใบนิดหน,นึ่งอีหอย่างนี่หัวกระชายครับเพียกระชายค่อยหูจากกับตัวเสียอย่างกระชายน้ำยาข้าวปุ้นครับน้ำยาข้าวปุ้นบลกพริกกินว่าเผ็ดครับคุณนายกินเผ็ดบระด้บักปพริกเครื่องโคกเ <c oughs> ี็ดเบื้องหนึ่งกลุนนกมหลับ ก้อนก็นติตต่ำผมกิโลก็ซสื่อมาบางสองตามมือเพืหลัง <c oughs> เรือซนี่ละทุงละรกินกิโลเกิกกโลเนี่น้ำยาก,กับุ่นย้ำได้เปื่อนเปื่อนก็เป็นน้ำซุปกวยเทียวเปื่อนแก้เพื่อแม่พี่น้องหั่นกับใช้กันครับปัจจีบัหั่นหลก หนะั่นหละจังต่ำนะทั้งสี่แหละชีวิตมาอยู่เมืองนอกมั่มันสิสบายเด้เฮ็ดยังเสกกินเสกกินมันเป็นแต่ไุ้นไงมาขึ้นไปกินกุน้นไงไม่แล้วมาขึ้น,นตอนนี้ก็ต้องกินเป็นยาจ,จบก่อนเป็นคุนไ้ไม้แล้วมาขึน้นเลยมืนอี้เฮ็ดกินเองใส่ไปไม่ได้เปนนั่งสี่นี่กินมค่มาขึน้นแล้ว หัวแก่ก็กใส่ได้นี่หั่นใส่หมดเลยหัวแก,ก่หั่นต่ําเลยเพราะว่างวดก่อนเคยบอกว่าได้รดู้วิธีปลูกบอกไหนะ่แน่ก็ไม่คนบอกขนะ่อยเนาะก็เดวหัวถิมซื้อนี่เขาต่ำใส่ไม่ยังหอมหอมมาหอมอหลีหอมคักขี้ถอดมาล่างแม่ข่อยเด้แม่ขอ่ยขอย,ยซื้อกินหอมสังเสียบขนาดปนปลาทูซืออันนี้อันนี้น้ำยาก,กับปลาทูกัน ปลาทูกระเสกแม่เน um> ี่ยนี่เพียรเขาไปตึกแม่เขาแย่ไปบ้านเอาปลาทูไว้ปลาทูหน้าอย่างดีหมดเนี้ยมันปลาทูขีลายขึ้นหมดเจ้าเฮ็ดเด้มันปลาทูเข่งเนี้ยปลาทูหน้าเนี้ยนี่ชีวิตข่อยหนึ่งมาอยู่เมืองนอกข่อยสบายสบายแบบย่ำสบายแบบย่ำลำบากกับแต่จังสี่ล่ะนี่ได้มาหันกระชายเฮ็ดน้ำยาเอง โทรหาอีเมลบ้านนนสวรรค์ปูปนเคยเหตุจูกินมันกับบุลบปัซันปิดตัวับนีเแล้วไปกอกินน้ำพนดูไรไปกอกินน้ำพนดูไรปูปูไป่านั่นแหละมึงไปกินแต่เงี้ยเราไรมันจะเฮ็ดกินเองแน่นเฮ็ดกินเองตัวอีเมลปิดตัวับนี้ล นี่เม่ยยูคันได้เห็นคลิปนี้แหละเปิดโทรศัพท์ในเด้กกินหอนมันมีคนเน็ดน่กินซูกินอะไรกันวันนี้เนียตัวลูกไส้วันนี้คนอื่นเขาใส่ตีนไก่คอยกินคอยกินตีนไก่เขาเป็นยังไงบุกินได้ยังหัดกินเยอะแต่ว่ามนันเป็น ข้าข้อจะรอจะรอจะรอแมมมือนีก็ได้ใส่นี่ก็ซือปีกไก่มาแทนตีนไก่เอาแล้วกะลูกชิ้นปลาลูกชินก้นปลา,าเป็นยังไงบบูดจะเป็นือื่อยก่เพราะว่าพี่น้องอันเบิ้งคลิปที่เขาเฮตันเอางูเหลือไม่เฮตันเอางูเหลือไม่เฮ็ดลูกชิ้นนะคอยละกินละาคอยละเป็นจะรอจะรออยู่ข้อนี่แม่ โอ้ยมันอีใส่ไต่ป่ะเนาะพี่แกกแ็แท่ฉันว่าหาาเป็นหูเอาบมึงดูชีวิตมึ้งนอกชีวิตคุณนายดึงหัวมันออกเลยถ้าใจมันก็ะสิได้ใส่ได้เนาะมันหอมเต็มกัน <laughs> โอ้ยอีต่นเจ้าของอีต่นศาสตร์คุณนายทันปูว่า หัวแกกับวันหักเกนกับบานเก,ก,กนคูนผูน้เฒ่าหลดแข็งเปกเปกเนี่ยแต่ว่ามันหอมเลยเนาะหัวแก่หอมโอ้ยพี่น้องกับวันค้นไม่ลูกสน่นตาข่อยขึ้นสิบกิโลจะห้าสิบสามสิบหกเจ็ดสิบหรอกเงินสิบกิโลขึ้นกืบยี่สิบหกสิบแปดหรอกจากห้าสิบสามมันหกสิบแปดหรอก ว่าขยันหรอกพี่เกาตากันตอนนี้กันเด้อเฮ็ดแล้วเราจะไม่เบิ่งแบบจุ๊บ